ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ก็เข้ามาชมสวนทุเรียนของ กำนันวิเชียรนะครับ มีป้ายชื่อตรงนั้นนะครับ ก็ได้เข้ามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับต้นนี้นะครับที่ใครยังจำได้หรือดูจากคลิปของผมที่แล้วนะครับ ก็คงจะเห็น นะฮะอายุแค่2 ปีกว่าๆนะฮะหนู นะครับต้นใหญ่มากยาวมากความสูงเขาเนี่ยก็อย่างว่านะครับเพราะมีต้นไม้เยอะแยะนะครับบดบังแสง นะครับพืชพี่เลี้ยงเขานะครับเป็นน้อยหนา นะครับ มันก็จะแข่งกันนะครับ แข่งขึ้นไปหาแสงจากนั้นมันก็จะสูง นะครับ อันนี้คือข้อดีของการมีบังแสงนะครับ มันก็จะแข่งแล้วมันจะรีบเจริญเติบโตนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรบดบังเลยไม่มีอะไรสู้เลยก็จะเป็น เหมือนสภาพที่ เหมือนกับกระด้างกระด้างอยู่นะครับ ดินที่นี่ก็ธรรมดานะครับ ดู นะครับ เป็นใบไม้นะครับ แล้วก็นูนๆด้วยตรง บริเวณรอบโคนเนี่ยเป็นหลุมอยู่นะครับ จะเป็นหลุมเลยนะฮะสังเกตง่ายๆ นะครับ เศษใบไม้ที่เราเคยมาดูในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ยุบลงบ้างอยู่ แต่ไม่เชิงว่ามากนะครับ แต่ส่วนต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้มันจะ เป็นโคกหน่อยนะครับ ต้นใหญ่เนี่ยนะฮะ เกิดจากการทับถมของพวกนี้แหละนะครับ เยอะแยะเลย นะฮะ นี่ นะครับ เป็นหลุมเลยนะฮะจะเป็นหลุมเลยตรงนี้นะครับ ชัดเจนมาก เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นด้วยนะครับ แต่พอต้นโตขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะนูนๆนะฮะ ต้นนี้ก็จะนูนนะครับ จะลาดลงแค่นิดเดียวนะครับ รุ่นนี้ก็ถอดลูกไปหมดแล้วนะครับ ถอดไปหลายเดือนแล้ว ตอนนี้กำลังช่วงฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูสร้างใบ นะครับ สร้างใบ ทำใบให้ได้นะฮะช่วงนี้ดูฮะใบทำไมมันสวยได้ขนาดนี้นะครับ เข้มปิดเลยนะฮะหนามากนะครับ หมอนทอง นะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง นะส่วนต้นนี้ก็ติดลูกนะครับเหมือนกันแต่ว่าสลัดลูกทิ้งหมดนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นกับอากาศนะครับ นะฮะพอคุณพ่อวิเชียรบอกว่าเป็นเพราะอากาศ นี่นะฮะ โอ้โห นะครับ สูงขึ้นสู้กับมะพร้าวนะครับ สูงสู้มะพร้าวเลย นะครับ ที่ จากระยะนะครับที่ปลูกต้นทุเรียนกับต้นมะพร้าว นี่ฮะห่างกันแค่ประมาณ น่าจะประมาณ4 เมตรนะครับ ห่างกัน แต่ใบมะพร้าวนี่ก็ปิดเลยฮะปิดยอดเลย นู่นฮะโอ้มืดเลยนะครับ ปิดยอดทุเรียนเลย นะครับ แต่มันก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะสังเกตว่ากิ่งที่มาทางนี้จะไม่มี หรือว่าท่านจะตัดออกนะครับ คุณพ่อจะตัดออกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ จะมีเฉพาะกิ่งด้านนี้นะครับ กิ่งด้านนี้น่าเจอต้นไม้เยอะก็เลยไม่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ นะฮะ ก็มีต้นเล็กอยู่ นะครับ มีต้นเล็กอยู่ที่ปลูกแซมๆกัน นะฮะนี่ ไม่ต้องกลัวนะฮะไม่เห็นจะ ต้องกลัวเลยฮะมีฟางปวกขึ้นเต็มเลยนะครับ นะฮะแล้วใบเข้มหนาปิดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว นะ หนามากๆเลยนะครับ ยอดอันๆอยู่แต่ก็ น่าจะไม่นานนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับทำง่ายๆมากเลยนะฮะเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ แต่พื้นที่ที่อื่นผมไม่รู้นะฮะแต่ที่นี่เขาทำแบบนี้เลย นะครับ ใช้ เนี่ยเอาฟางกลบเลยนะครับ หนาไหมลองมาดูกัน ดูฮะ ชื้นฮะดำปึ๊ดเลย ชื้นมากนะครับ แต่ทำไมมันถึงอยู่ได้นะฮะ ทำไมไม่เป็นเชื้อรา นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นหลุมด้วยนะครับ เนี่ย ตรงที่ท่อน้ำมาเนี่ยเป็นหลุมเลย ทำไมอยู่ได้ทำไมมันรกอย่างเงี้ยทำไมอยู่ได้ นะครับทำไมไม่เป็นอะไร นะฮะต้องมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่านะครับ เขาก็เคยมาถามดูแล้วนะครับคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ปลูกธรรมชาติปลูกธรรมดาไป ดินก็เป็นดินที่ขุดขึ้นมานะครับ เนี่ยบ่อเงี้ยขุดขึ้นมาแล้วก็มาถม นะครับ เนี่ย ดูนะฮะข้างบนเนี่ยเหมือนจะแห้งนะแต่ข้างล่างเนี่ย ดูฮะ เพียบเลย เป็นไตโคโดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยฮะขาวมองเลยนะฮะเนี่ย เป็นขาวๆเนี่ย แล้วก็ชื้นมากเลยนะฮะดูฮะเปียก ดูเละเลยฮะ นี่นะครับ ก็ยังได้อยู่ สภาพโอเค นะครับ บางทีเราก็กลัวนะฮะกลัวจน ไม่ให้ หน้าดินนี่แห้งนะครับสุดท้ายรากแห้งนะครับ มันก็อยู่ได้นะเพราะฉะนั้น ต้องทดสอบที่ต้นของเราบ้างนะครับทดสอบดู เนี่ยต้นใหญ่นะฮะราก ดูรากนะฮะ หาบนผิวดินเนี่ยมาลุงมาลังเลย เยอะมากนะครับ นะครับเป็นทวีคูณเลย นะครับแล้วมูลไส้เดือนนะ ไส้เดือนนี่มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยนะฮะมูลไส้เดือน เดี๋ยวจะพาไปดู ต้น1 ปีกว่าๆนะครับ ต้น1 ปีกว่าประมาณปีถึง 2-3 เดือน นะฮะเดี๋ยวพามาดู แม่ระวังยุง ยุงเยอะดิ เนี่ย นะครับ ต้นปีก็อีก ตอนนั้นมาดูน่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนแล้วนะครับ ปีกับ5 เดือน6 เดือน แต่ต้นนี้นะครับแจ็คพอตกว่าอีกนะฮะ เราจำได้ไหมฮะต้นที่ เคย ตอนกิ่งนะครับเนี่ยเป็นต้นที่เคยตอนกิ่ง จากนั้นนะครับจาก คลิปนั้นน่าจะประมาณสัก3 เดือนหรือ4 เดือนนะ น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับมาดู โอ้โหใหญ่มาก นะฮะ เป็นต้นที่ตอนกิ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็น นะฮะ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ ดูฮะมันโต เนี่ย มีโอกาสติดลูกได้นะฮะ เดี๋ยวก็นู่นฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับแม้กระทั่งหน้าฝนนะฮะเข้าหน้าฝน เป็นหลุมนะฮะ หลุมเป็นคืบเลยก็ว่าได้นะครับข้างนอกนี่มีแต่เศษพวกผักตบชวานะครับใส่เข้ามาเนี่ย ดูใบฮะทำใบได้ <laughs> เนี่ยทำใบได้ยาวมากนะครับกว้างเขียวปิดเลย นะครับเขียวเข้มมาก เดี๋ยวเข้าลมดู ดูฮะ แต่ยอดทางนี้จะ สั้นๆหน่อยนะครับน่าจะชนต้นไม้นะครับยอดทางนี้สั้นแต่กิ่งไปทางนู้นนะยาวนะครับ ดินดูดินนะฮะแห้งแข็ง นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยกิ่งที่ตอนก็ยังอยู่ฟองๆอยู่เลยนะฮะเนี่ยไม่ติดนะครับ เนี่ย จำได้ไหมฮะต้นนั้น ดูตอนนี้ฮะ กำไม่รอบแล้วนะครับ กำลำต้นไม่รอบแล้วเนี่ยขนาดจับสูงนะฮะไม่รอบเลย ใหญ่มากนะครับ โตเร็วมากๆเลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเปิดดูให้ดูบริเวณรอบโคลนนะครับมีชื้นไหม โอ้โหเปียกเลยฮะ แฉะเลย นะฮะ แฉะเลยนะครับเนี่ย เป็นน้ำเลย นะครับแค่แผ่นนี้นะถ้าล่างๆจะขนาดไหน ก็ดูนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะฉะนั้นแดดก็จ้าแดดตอนนี้ช่วงประมาณสัก จะเที่ยงแล้วนะครับใบ ก็ พักผ่อนนะครับมันลดการคายน้ำนะครับ เดี๋ยวสักพักประมาณเย็นๆสักบ่ายสามบ่ายสี่โมงมันก็จะฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่นี้เจอแดดมากก็เพสลาลงก่อนนะครับ พักผ่อนนะครับ เนี่ยโอ้โหใบนะฮะทำใบยอดทำยอดทีหนึ่งฮะ ไม่ให้มันโตได้ไง ยาวเท่าฝ่ามือผมเลย นะฮะ สุดยอดนะครับ นี่ฮะมันผมเห็นตอนนั้นมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ฮะไม่รู้ไปโดนอะไรมานะฮะดูต้นใหญ่จริงๆนะครับมีต้นแซมด้วยนะฮะ ต้นแซมก็ใช้ไม่โตนะครับไม่เชิงว่าใหญ่มากนะครับ เป็นต้นประมาณนิดเดียวนะครับ เนี่ย แค่นิดเดียว แต่ว่ามี เนี่ยเศษไม้นะครับกองเต็มเลย ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเงาะนะครับต้นเงาะเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยมีต้นหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวไปดู นี่ก็ปลูกแซม ติดกับพืช ขนุนเลยนะครับเนี่ย ปลูกติดเลยนะครับ มันก็มีบางต้นดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ เนี่ยนะครับ ว่า พวกใบมะพร้าวใบ กล้วยใบอะไรต้นมันด้วยนะครับฟาง พวกเนี้ยนะครับ ดูอีสานของเราใส่ได้หมดเลยนะครับ ดูลำต้นแตกแขนงนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องปรุงแต่งด้วยสารเคมี อะไรมากมายนะฮะลำต้น นะครับขยายน่าจะใหญ่ นะฮะปลูกได้นะครับเนี่ยใกล้ๆนี้ก็ปลูกได้ บริเวณรอบทรงพุ่มไม่ต้อง แล้งเลยนะฮะเนี่ยทั้งที่ทางบ้านผมเนี่ยฝนตกมากนะครับ นี่ครับดิน ไม่เข้าเลยฮะเนี่ย โอ้โห เนี่ยเหลือเชื่อมากเลย ก็ยังอยู่ได้นะครับก็อยู่ได้ ใบก็สวยด้วยนะครับ นะครับสำหรับคนที่น้อยใจว่าไม่ใช่ดินหินดินแดงดินอะไร นะครับเนี่ยดินธรรมดานะครับปลูกได้ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ เนี่ยแม้กระทั่งหน้าฝนเขายังกล้าเอามากรองไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวด้วยซ้ำเนี่ย ต้นนี้เลยฮะที่ดู ใครท่านใดเข้ามาดูก็ย้อนวิดีโอไปดูได้นะครับที่สวน คุณพ่อกำนันวิเชียนนะครับ นี่นะฮะ มันผิดตามากนะครับแค่ไม่กี่เดือนนะฮะ รู้สึกปีหน้าน่าจะเอาลูกได้แล้วเนี่ยถ้าจริงๆนะฮะเนี่ย มี ของแท้ด้วยนะครับซุปไก่หรือเปล่าก็ไม่รู้รังนก นะฮะ โอเคนะครับก็มาดูที่สวนนะครับได้มีโอกาสเข้ามาก็เลยแวะเข้ามาอัปเดตให้ดูนะครับ มายงชิดนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นมะไฟนะครับ อันนี้ส้มโอนะครับ แล้วก็ต้นลำไยนะครับ หลายๆอย่างนะครับสวยงามนะครับ ทุเรียนก็สูงยอดไปนู่นแหละนะครับต้นใหญ่เมื่อกี้ที่ไปดูน่าจะกุดยอดแล้วนะครับกุดยอด5 เมตร นะครับ นู่นนะฮะต้นนี้โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม